ครับ สวัสดีเพจโค้ชเตี้ยเกษตรลูกหนัง วันนี้นะครับ วันนี้โค้ชได้มีโอกาส มาทำคลิปให้เพื่อนๆแฟนเพจอีกครั้งหนึ่ง ก็นั่งนึกอยู่นะครับว่าเอ๊ะเราจะเอาคลิปอะไรมาเผยแพร่ให้กับสมาชิก นะครับ ในการเพาะและขยายโค้ชก็ได้อธิบายไปแล้ว ก็เลยวันนี้นะครับได้นึกถึง EM นะครับ EM นะครับ EM หัวเชื้อ EM ที่โค้ชได้เคยใช้มามาหลายเดือนแล้ว เผอิญลืมนึกวันนี้ก็เลยได้โอกาสลื้อก็เลยเห็นว่าเออจะสอนวิธีการขยาย EM นะครับอของ EM เขาเนี่ยคุณสมบัติและมีประโยชน์ต่อพืชนะครับ พืชนะครับ อัตราส่วนผสม หนึ่ง ช้อนต่อน้ำสิบ ลิตรเนี่ยฉีดพ่น อันนี้คือให้พืชเจริญเติบโต อันนี้คุณสมบัติของ EM ตัวนี้นะครับ ส่วนของสัตว์เนี่ย ของเขาก็คือ หนึ่ง ช้อนแกงผสมกับน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ให้กินเป็นประจำและเปลี่ยน ทุกวันเพื่อจะให้สัตว์เนี่ยมีคุณภาพมูลไม่เหม็น อันนี้คุณสมบัติเหมือน เหมือนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยนะครับ ส่วนงานประมงนี่เขาก็ใช้ในบ่อเลี้ยงปลา นะครับ ได้แล้วก็สิ่งแวดล้อมคือบำบัดน้ำเน่า นะครับ ผมโค้ดดูในองค์ประกอบเนี่ยของกลุ่ม อันนี้เนี่ยของ EM ตัวนี้ประกอบด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยครับตัวนี้นะครับมี มีมีมีธาตุอาหารของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ในนี้ด้วย รวมถึง ผลิตภัณฑ์กรดแลคติกนะครับ แล้วก็ยีสต์นะครับตัวนี้นะครับมีส่วนผสมของทั้งสามกลุ่มนะครับ ซึ่งเวลาเราเอาไปใช้เนี่ยก็คือใช้อัตราส่วน ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตร เพราะฉะนั้นวันนี้โค้ชจะเอา EM ตัวนี้ มาขยายให้เพื่อนๆนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้ว ไม่แดงหรือไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็จะ ขยาย EM ตัวนี้ไว้ใช้ให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ความภูมิใจนะโค้ชโค้ชจะบอกให้ว่านะครับในการเพาะหรือการขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันมีความท้าทายมันไม่เหมือนกับ EM นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆท่านใดถ้าทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยววันนี้โค้ชจะทำ EM ให้ โดยโค้ชนะครับทำน้ำไปสองตัวนะครับ ก็คือน้ำนะครับขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร นะครับโค้ชใส่น้ำไปหนึ่งลิตรนะครับนี่ครับเป็นน้ำเปล่า นะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่สองก็คือกากน้ำตาลนะครับเนี่ยโค้ชซื้อไว้เป็นถังเลยนะครับ กากน้ำตาลโมลาสแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้โค้ชก็ได้เทไว้แล้วนะครับ ส่วนผสมที่สามก็คือ EM เดี๋ยวโค้ชจะทำการ ขยายเชื้อ EM ให้ดูในขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ นี่ครับ กากน้ำตาลนะครับ อัตราส่วนในการขยายเขา นะครับ สามช้อนโต๊ะมาดูใกล้ๆเลยนะครับ โค้ชจะใส่กากน้ำตาล นี่ครับกากน้ำตาลเขาจะเหนียวนะครับ กลิ่นของเขาจะคล้ายกับซีอิ๊วอะครับซีอิ๊วหวาน เนี่ยครับ สีดำนะครับหรือใครจะใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับ ในการที่จะขยาย EM นะครับโค้ชตักพูนๆเลย สองช้อนนะครับสีเขาจะดำนะครับกลิ่นเขาก็จะหอมเหมือนเหมือนซีอิ๊วดำ นี่ครับ สามช้อนโต๊ะนะครับเขาจะหอมนะครับ เขาจะหอมนี่ครับ เมื่อสามไปแล้วนะครับน้ำนะครับน้ำเราใช้อัตราส่วนน้ำหนึ่งลิตรนะครับอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวโค้ชอันนี้หลบไปก่อนนะฮะเดี๋ยวมันจะหก นะครับอันดับแรกเราต้องใช้น้ำในนี้แหละครับน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรโทษทีครับขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรแต่ใช้น้ำหนึ่งลิตรนะครับในการที่จะ ผสมเขากวนเขาก่อนเขาค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับถ้าใครมี น้ำตาลทรายแดงก็ใช้น้ำตาลทรายแดง นะครับ นี่ครับ ส่วน ตัวหัวเชื้อนะครับอัตราส่วน สามช้อนโต๊ะนะครับ นี่ครับหนึ่งครับ สอง สามนี่ครับเป็นหัวเชื้อ EM อัตราส่วนสาม น้ำตาลทรายกากน้ำตาลสามแล้วก็น้ำหนึ่งลิตรนะครับคนให้เข้ากัน นี่ครับแค่นี้เองครับในการขยาย EM ที่มีประโยชน์ต่อพืชนะครับ คุณสมบัติใกล้เคียงกับจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงนะครับที่เราใช้ ราดรดพืชนะครับเพื่อให้ประโยชน์กับพืช นะครับโค้ชจะคนๆไว้ก่อนนะครับ เราเติมเข้าไปอีกได้นะครับเพราะว่า น้ำตาล กากน้ำตาลเนี่ยค่อนค่อนข้างที่จะข้นจะเหนียว นะครับ เพราะนั้นเราคนให้เข้ากัน ก็จะเป็นการหมักนะครับ ตัวน้ำตาลทราย แดงก็ได้หรือจะหมักกากน้ำตาลก็ได้นะครับโดยใช้ EM นะครับเดี๋ยวผมโค้ชจะกรอกลงไปในขวดนะครับ แค่นี้เองครับนี่คือการขยาย นะครับ นี่ครับ นี่คือเสร็จ นะครับเดี๋ยวโค้ชเอาฝามาปิดนะครับ นี่คือการ ขยายนะครับ EM ในขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรโดยใช้ โดยใช้น้ำหนึ่งลิตรนะครับนี่ครับเขย่า นี่ครับคือการขยายแล้วเมื่อเขย่าเสร็จนะครับ เราทิ้งไว้ นะครับหมักไว้เจ็ดวันแต่ทุกๆวันนะครับเวลาปิดเราต้องปิดฝาเบาๆเพราะว่าเขาจะมีแก๊สเยอะ นะครับถ้าเรา ไม่ คลายแก๊สเขาทุกวันนะครับเขาจะมีแก๊สเยอะและเขาจะระเบิดได้เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดเบาๆนี่ครับนี่คือการขยายขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเดี๋ยวโค้ชจะขยายขวดใหญ่ให้ดูนะครับ นี่เหมือนกันครับใกล้เคียงกัน นี่คือขวดหกลิตรโดยใช้น้ำห้าลิตรเพราะฉะนั้นการใส่ก็คือถ้า นะครับถ้าน้ำห้าลิตรน้ำตาล กากน้ำตาลก็สิบห้าช้อน นะครับ นี่ครับสิบห้าช้อนโค้ชใส่ไปเลยนะครับสิบห้าช้อนเขาค่อนข้างที่จะเหนียว สองนะครับ สาม สี่กลิ่นเขาจะเหมือนซีอิ๊วดำนะครับ ห้า หกนะครับ เจ็ด แปดนะครับเห็นไหมครับสีเขาจะข้น เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ สิบสามมากน้อยนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ อ่าสิบสี่แล้วครับ อืม อ่าสิบห้าช้อนนะครับเพราะว่าเราใช้น้ำห้าลิตรก็ใช้กากน้ำน้ำตาลก็สิบห้าช้อน เพราะฉะนั้นเหมือนกันครับ เราใช้น้ำในนี้ในการละลายเขา นะครับอย่าใช้น้ำอื่นนะครับ ใช้น้ำในขวดที่เราตวงไว้ห้าลิตรนี่แหละครับเป็นตัวละลายเขา นะครับคนให้เขาเข้าเข้าเข้ากัน เพราะฉะนั้นตัว EM นะครับตัวหัวเชื้อ EM เราก็ต้องใส่ไปสิบห้าช้อนเหมือนกัน นี่ครับ กากน้ำตาลเขาก็จะ ละลายนะครับเราคนเข้าไปเพราะฉะนั้น EM เราก็เติมไปสิบห้าช้อน หนึ่งครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่าสิบห้าอ่าหกนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ห้าช้อน นะครับ คนเลยครับ เพราะฉะนั้นโค้ชจะเอาถังใหญ่มานี่ครับ เดี๋ยวเราผสมในนี้เลยนะครับ คนให้เข้ากันนะครับคนให้หัวเชื้อ EM แล้วก็กากน้ำตาลนะครับเข้ากับน้ำให้ละลายให้ดี นะครับ นี่ครับคุณสมบัติของเขานะครับเขามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะครับมียีสต์ด้วย แล้วก็มีธาตุอาหารกลุ่ม อื่นๆอีกนะครับนี่ละลายเข้าไป นะครับนี่ยังอาจจะละลายไม่หมดเราก็ละลายต่อล้างเลยนะครับ นี่ครับ ละลายลงไปอาจจะเลอะเล็กน้อยนะครับถ้าเราใช้น้ำตาลทรายแดงก็ ก็จะดีนะครับแต่โค้ชมีน้ำตาลเอ่อมีกากน้ำตาล นะครับ ดังนั้นล้างเขา อืมนี่ครับ ยังไม่หมดครับเราก็ใช้น้ำในขวดนี้แหละครับ น้ำที่เราตวงไว้ ห้าลิตร ล้างเขานะครับ อ่าโอเคประมาณนี้นะครับ โค้ชจะคน นะครับแล้วก็เติมอันนี้เข้าไป นี่คือการขยาย EM นะครับแล้วเราทิ้งไว้เจ็ดวันนะครับเราโค้ชย้ำนะครับเราอย่าปิดฝาแน่นนะครับถ้าปิดฝาแน่นเขาจะระเบิดนะครับ นี่ครับ แล้วเราหมักทิ้งไว้เจ็ดวันโดย หมั่นคายแก๊สเขาทุกวันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวโค้ชจะกรอกกลับเข้าไป เราก็ได้ EM ไปใช้งานนะครับ คุณสมบัติใกล้เคียงนะครับกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพราะเขามีกลุ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ด้วย ถ้าเราซื้อแต่หัวเชื้อมาใช้ นะครับก็เป็นการสิ้นเปลืองนี่เป็นการขยายนะครับเราจะได้ใช้ประโยชน์นะครับโค้ชจะใช้ควบคู่กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสลับกันคนละอาทิตย์นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งทางเลือกนะครับในกรณีถ้าท่านเพาะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่ได้ นะครับก็เราเลือกใช้ EM ได้นะครับ ถ้าเราไม่ขยายเขาเราไปซื้อ EM อย่างเดียว มันก็จะเปลืองต้นทุนนะครับมันก็เป็นเงินเป็นทองทั้งหมด เห็นไหมครับ เราก็จะมีฟอง อ่าโอเคนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ อ่าโอเคครับ อ่าเดี๋ยวเอาฝามาปิดนี่ครับก็สรุปว่าเราจะได้ อ่า EM ที่ขยายไว้เราทิ้งไว้เจ็ดวันเพราะฉะนั้นเราปิดฝานะครับเบาๆนะครับทุกวันเขาจะมีแก๊สเราก็หมั่นเปิดฝาทุกวันนะครับเราอย่าลืมนะครับโค้ชเน้นย้ำว่าอย่าลืม คายฝาทุกวันเพราะเขามีแก๊สแรงเขาจะระเบิดนะครับก็โอเคครับก็วันนี้นะครับเป็นการขยาย EM ให้สำหรับเพื่อนๆได้มีทางเลือกนะครับในกรณีถ้าเพื่อนๆไม่สามารถที่จะ หมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ตัวนี้คุณสมบัติใกล้เคียงกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะครับรบกวนกดแชร์ให้เพื่อนๆส่งต่อกันไป แล้วก็ฝากติดตามนะครับโค้ชเตี้ยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ